หลังจากล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรามองทางเมนูทางด้านซ้ายล่างนะครับ เมนูนี้นะครับรายการรับเบี้ย TRV ครับ จากนั้นครับให้ไปที่เมนูรายการรับเบี้ยกรมธรรม์จากตัวแทน TRV ครับ เมนูนี้นะครับรายการรับเบี้ยกรมธรรม์จากตัวแทน TRV คลิกได้เลยครับ จากนั้นครับ คลิก Go ครับ ใส่รหัสตัวแทนนะครับทางด้านซ้ายบนครับ หลังจาก ใส่รหัสตัวแทนเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราคลิกซ้ายตรงช่องถัดไปครั้งหนึ่งหรือว่าอาจจะกดแท็บก็ได้นะครับ ตัวระบบนะครับก็จะแสดงรายชื่อตัวแทนขึ้นมาครับ ถ้าถูกต้องแล้วนะครับ ให้ไปเมนูทางด้านขวาเลยครับ ตรงช่องนี้นะครับ ถ้าท่านใดสมัครเข้ามาแบบมีบัตรนายหน้าประกันวินาศภัยให้ติ๊กคำว่ามีบัตรถ้าท่านใดยังไม่มีบัตรให้ติ๊กคำว่าไม่มีบัตรนะครับ เมื่อเลือกเรียบร้อยแล้วนะครับให้มองทางด้านขวามือเลยนะครับ ให้คลิกปุ่ม ที่เขียนว่า เรียกข้อมูลครับ จากนั้นครับตัวระบบก็จะแสดงรายการต่างๆขึ้นมานะครับรายการทั้งหมดเลยครับที่เราขายไป ก็อยากจะแนะนำนะครับให้ดูวันครบกำหนดชำระด้วยนะครับอย่าให้เกินนะครับ ให้เราเลือกรายการที่เราจะตัดเราสามารถที่จะเลือกทั้งหมดก็ได้หรือว่าเลือกเป็นบางรายการก็ได้ถ้าเราเลือกเป็นบางรายการนะครับให้ติ๊กลูกศรข้างหน้ารายการนั้นที่เราจะตัดได้เลยครับ แต่ว่าตามตัวอย่างผมจะตัดทั้งหมดเลยนะครับ ก็คลิกคำว่าเลือกทั้งหมดตรงนี้นะครับ คลิกได้เลยครับ ตัวระบบก็จะเลือกรายการทั้งหมดให้กับเรา จากนั้นคลิกปุ่มนี้นะครับ เลือกครับ เมื่อรายการทั้งหมดที่เราเลือกย้ายลงมาทางเมนูแถบด้านล่างนะครับ หน้านี้เราไม่จำเป็นที่จะต้องติ๊กลูกศรเลือกข้างหน้ารายการแล้วนะครับ ให้เรามองทางด้านขวาล่างครับ Submit ครับ ปุ่มนี้นะครับ ถ้าเรายืนยันที่จะตัดรายการทั้งหมดนี้นะครับให้กด Submit ได้เลยครับ ระบบนะครับก็จะแสดงหน้าต่างขึ้นมานะครับ จะมีข้อความว่า Record Save แล้วก็จะมีหมายเลข TRV ตรงนี้นะครับ ถ้าขึ้นหน้าต่างนี้เราตัดยอดเรียบร้อยแล้วนะครับ ปิดหน้าต่างนี้ไปได้เลยครับ จากนั้นครับเราต้องมาตัดยอดระหว่างวันก่อนนะครับ มาที่เมนูแถบด้านซ้ายเลยนะครับเมนูนี้ครับ เมนูที่มีชื่อว่ารายการรับชำระเบี้ยระหว่างวันโดยตัวแทน คลิกได้เลยครับ จากนั้นใส่รหัสตัวแทนของเราครับ ทางด้านซ้ายบนครับ ช่องนี้ครับ เมื่อใส่รหัสตัวแทนเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราคลิกซ้ายตรงช่องสีขาวช่องนี้1ครั้ง นะครับหรือว่ากดแท็บก็ได้นะครับ ระบบก็จะแสดงรายชื่อเราขึ้นมา ถ้าถูกต้องเรียบร้อยแล้ว ให้กด เรียกข้อมูลครับที่ปุ่มนี้ครับ คลิกได้เลยครับ ระบบก็จะแสดงรายการขึ้นมานะครับระบบจะแสดงมาแค่1รายการเท่านั้นนะครับ คือรายการทั้งหมดที่เราตัดไปก็จะรวมเป็นรายการเดียว นะครับ จากนั้นให้เราคลิกซ้ายตรงช่อง Action 1ครั้งนะครับ ติ๊กเลือกตรงนี้นะครับ จากนั้นครับ ให้กดคำว่าเลือกครับ ปุ่มนี้ครับ กดได้เลยครับ เมื่อกดเลือกเรียบร้อยแล้วนะครับ รายการก็จะถูกย้ายลงมาข้างล่างตรงช่องนี้นะครับ พอรายการย้ายมาข้างล่างเรียบร้อยแล้วไม่ต้องติ๊กลูกศรอีกครั้งนะครับ ให้กด Submit ได้เลยครับทางด้านขวาล่างครับ ปุ่มนี้นะครับ คลิกได้เลยครับ Submit ครับ เช่นเคยครับ ระบบก็จะแสดงหน้าต่าง เล็กๆขึ้นมาครับ Record Save นะครับ ถ้าขึ้นข้อความนี้ก็หมายความว่าตัดเบี้ยระหว่างวันเรียบร้อยแล้วนะครับ กดปิดหน้าต่างเล็กๆนี้ไปได้เลยนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ให้ไปที่เมนู รายการสรุปโอนเงินเข้าสนย RV ครับ เมนูนี้ครับ รายงานสรุปโอนเงินเข้าสนย RV ครับ คลิกได้เลยครับ จากนั้นไปที่เมนูนี้ครับ รายงานสรุปโอนเงินเข้าสำนักงานใหญ่ วงเล็บว่าบาร์โค้ดครับ กดได้เลยครับ หลังจากที่เราคลิกเมนู รายงานสรุปโอนเงินเข้าสำนักงานใหญ่วงเล็บว่าบาร์โค้ดเรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงข้อมูลอะไรนะครับ กดปริ้นที่ปุ่มนี้ได้เลยครับ กดได้เลยครับ หลังจากที่กดปริ้นนะครับ ตัวระบบก็จะเปิดหน้าต่างใหม่ขึ้นมานะครับ ถ้าท่านใดที่มีโปรแกรมช่วยดาวน์โหลด ตัวระบบก็จะเด้งให้เราดาวน์โหลดนะครับ ถ้าท่านใดไม่มีโปรแกรมช่วยดาวน์โหลด ตัวระบบก็จะเปิดหน้า Pay In ขึ้นมานะครับ เราก็สามารถที่จะพิมพ์ Pay In ใบนี้นะครับ เพื่อไปชำระเข้าบริษัท อาจจะไปชำระที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสหรือว่าชำระผ่านธนาคาร หรืออาจจะชำระผ่านอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งก็ได้นะครับ แต่ถ้าชำระผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิสวงเงินของท่านก็จะเข้าช้านะครับ ประมาณ 2-3 วัน ถ้าท่านชำระผ่านธนาคาร หรือว่าผ่านอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งนะครับ วงเงินก็จะเข้าอย่างรวดเร็วนะครับในวันถัดไป ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการตัด TRV ตัดเบี้ยระหว่างวัน และปริ้น RV นะครับ เพื่อจะได้ Pay in Slip ชำระเบี้ยเข้าบริษัทนะครับสำหรับการตัดเบี้ยก็เรียบร้อยแล้วนะครับ